บ๊วย เชษฐวุฒิสุดทรมาน ป่วยเป็นฝีที่ตับจนติดเชื้อในกระแสเลือดแบบไม่ทราบสาเหตุ ลั่น ถ้าจะตุยก็ตุยไปเลย ทำเอาแฟนๆแห่ให้กำลังใจกันเพียบ สำหรับหนุ่ม บ๊วย เชษฐวุฒิ หลังเจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพเผยถึงอาการ แอดมิดนอนโรงพยาบาลร่วมสัปดาห์ อีกทั้งยังจะอาวาสเดินทางมาเยี่ยมด้วย ซึ่งหลายคนก็เกิดความสงสัยว่าเจ้าตัวป่วยเป็นอะไร ซึ่งเจ้าตัวก็ได้มาเปิดเผยพร้อมอัปเดตถึงอาการป่วยของตนที่ทำเอาแฟนๆต้องช็อกเลยทีเดียว บ๊วย เชษฐวุฒิ วัชรคุณ มาร่วมงานบวงสรวง ชูชัยบุรีศรีศิวะมหาเทพอัญมณี พระมหาศิวลึงหยกแห่งเดียวในโลก พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเพื่ออัปเดตอาการป่วย ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ก็ยังต้องไปโรงพยาบาลทุกวันเพื่อให้ยาฆ่าเชื้อ แต่การป่วยในครั้งนี้ ก็ได้รับพระเดชพระคุณจากเจ้าอาวาสถึง2 วัดด้วยกัน โดยพระพรหมวชิรมุนี เชิดจิตตคุตโต เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร ได้ให้พระเลขามาเยี่ยมและสอบถามอาการแทน ส่วนพระปลัด สุรเชษฐ์โถ เจ้าอาวาสวัดโตนักเรียนดุริยางค์ตำรวจวัดชลออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีได้เดินทางมาเยี่ยมด้วยตนเอง ถามถึงโรคที่เป็นตนบอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด ก็ไม่รู้ว่าติดเชื้อมาจากที่ไหนยังไง หมอก็ไม่ทราบสาเหตุแล้วเผอิญว่าตามกระแสเลือดไปเรื่อยๆแล้วก็ไปลงตับเลยเป็นฝีที่ตับ ต้องผ่าตัดเล็กเอาหนองออกแล้วก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อ ซึ่งยาฆ่าเชื้อก็ต้องรอดูว่ายาตัวนี้มันส่งผลต่อฝีไหม ถ้าส่งผลก็นอนโรงพยาบาลน้อยลง แต่เผอิญว่ามันส่งผลต่อฝีก็นอนประมาณ 8-9 วันอาการเบื้องต้นคือตอนเย็นหนาวหนาวร้อนร้อน ตอนเช้าก็เหงื่อออกเป็นมาประมาณ 4-5 วันคือไม่เจ็บคอไม่มีน้ำมูก ตรวจ ATK ก็ไม่ได้2 ขีด แต่พอไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลก็คือค่าเม็ดเลือดขาวสูงแสดงว่าร่างกายมันต่อสู้กับตัวเองอยู่ ก็โชคดีที่รู้ว่าเป็นที่ตับ ตอนนี้ก็ยังต้องให้ยาฆ่าเชื้ออยู่ ไม่มีสัญญาณอะไรบางคนบอกว่าคนที่เป็นโรคติดเชื้อในกระแสเลือด บางทีก็มารู้ตอนตายไปแล้วแต่เสียดในท้องเราเลยบอกได้หมอเลยให้ไปเอ็กซเรย์ดูอาการเหมือนคนป่วย เป็นไข้ 40 องศารู้สึกหนาวหนาวร้อนร้อนร้อนโดยหลังผ่าตัดสภาพไม่ดีเลยเจ็บเหมือนคนมาแทงตลอดเวลา ต้องขอมออฟีนแต่ก็ดีขึ้นตามลำดับให้ยาฆ่าเชื้อตามกระแสเลือดก็ต้องรอร่างกาย recover ตัวเองถามว่าคุณหมอห้ามอะไรไหมตนไม่ได้ถามเลยแต่ก็ไม่ควรจะไปโลดโผนออกกำลังกาย ตอนนี้ก็ยังไปโรงพยาบาลทุกวันให้ยาทุกชั่วโมงต้องไปถึงประมาณกลางเดือนนี้ก็ภาวนาให้หายขาด นี่ถือว่านอนโรงพยาบาลนานมากที่สุดในชีวิตเลยสงสัยอาจจะเครียดเยอะด้วยมีความเครียด คือเราไม่รู้ว่าติดเชื้อในกระแสเลือดจากอะไรซึ่งก็ไม่ได้กินของดิบอาจจะเข้าทางผิวหนัง หรือไปเข้าห้องน้ำสาธารณะอันนี้ไม่รู้เลยถามต่อว่าหวั่นไหมพอไม่รู้สาเหตุแล้วจะทำให้ถึงแก่ชีวิตตนบอกว่าไม่หวั่นถ้าตุยก็ตุยไปเลย เราก็ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติถ้ามานั่งกลัวมันก็นอยเปล่าๆฝีในตับอันตรายยังไงบ้างตนบอกว่าอย่างที่บอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือด เลือดก็วิ่งไปทุกที่ของตนมันไปลงที่ตับอาการแบบนี้หมอบอกว่าฝีมันเกิดสักประมาณ 1-2 สัปดาห์ ก็เพาะเชื้อได้พอไปเจอที่ตับขนาด 5.7 เซนติเมตรก็คือว่าใหญ่พอสมควรตอนนี้น้ำหนักลดลงไปเท่าไหร่ไม่ทราบ แต่ว่าเสียงเรายังมีความเหมือนมอเตอร์ไซค์จะล้มทำให้มันไม่มีแรงเหมือนเดิม เราต้องเดินช้าๆทำอะไรช้าๆตั้งสติก่อนก็ขัดใจแต่ต้องไปตามสังขารตอนนี้ก็ปรับการใช้ชีวิตคือนอนเร็วขึ้น วันนี้ก็ถอดเข็มมาเลยเพราะรับปากกับพี่ชูชัยไว้แล้ว การป่วยครั้งนี้ทำให้คิดว่าความตายมันอยู่ใกล้เราในช่วงนี้ตื่นเช้าทุกวันมา4 เดือนแล้ว เพื่อเข้าคลาสของพระอาจารย์วชิรเมธีตื่นตี 5มานั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์พระอาจารย์ก็เทศน์ ซึ่งชีวิตก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆได้เจอมหัศจรรย์ของชีวิตอยู่แล้วการมาเป็นสิ้นปีนี้ เหมือนการล้างสิ่งไม่ดีในปี 2566 แล้วก็เริ่มต้น 2567 แบบเต็มที่เลย เห็นโพสต์โซเชียลว่ามีเจ้าอาวาสไปเยี่ยมด้วยตนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจโพสต์เผอิญว่าจะไปงานลอยกระทง ที่มีจันซ้อนจันมีการอาบน้ำโบราณของพระสังฆราชที่วัดสุทัศน์กะว่าจะพา FC เราไป ก็แจ้งชื่อเรียบร้อยตนอยู่โรงพยาบาลท่านก็เลยให้พระเลขามาเยี่ยมเราก็รู้สึกว่าเป็นกรุณาของท่าน ก็เป็นการป่วยที่มีพระมาเยี่ยมเป็นเจ้าอาวาสถึง2 รูปด้วยกัน หลังจากนี้ตนบอกว่าจะรักษาร่างกายตัวเองคอยดูแลตัวเองเรื่อยๆเรื่องอาการป่วย ทุกคนมีเชื้อโรคดีและไม่ดีอยู่แล้วในร่างกายแต่เชื้อโรคไม่ดีจะส่งผลต่อเมื่อเราพักผ่อนน้อย เครียดเกิดภาวะแอนติบอดีอ่อนแอได้